พอดีรอแพไม่รู้แพจะออกตอนไหนนะเรา คว้างเหยื่อเล่นๆกันก่อนนะครับเหยื่อสูตรมะขวิดถ้ากินก็ โอเค และไปอีกมีหมู่บ้านไหมลุง
อีก10 กิโล
บ้านอะไร
บ้านภูเตย
อากาศที่เนี่ยโหชุ่มชื้นมากเลยครับดูพวกมอสพวก กล้วยไม้ต่างๆขึ้นเต็มต้นเลยครับ บ้านสวนลุงยีตรงไปทางบ้านคิตตี้นะครับ โรงเรียนบ้านทุ่งเสือโทน ชีวิตร่อนเร่กินปลากระป๋องข้างทางนะ มีลงไปเลยก็ได้ เอ๊ะแพไหนมันออกก่อนไม่รู้อะมันมีสองแพ น่าจะแพนู้นมั้งลองไปถามเขาก่อนนะ
ทางลงนี่เลย
ไม่รู้ว่าแพไหนอะนู้นมันมีคน จอดเลย ตรงนี้ อ๋อลำนู้นลำนู้น ออกประมาณกี่โมงครับพี่ เราก็ว่าลืมไปตรงนี้มันไม่มีทางลง ได้ไหมเดี๋ยวผมลงเดินก่อนนะ นั่งรอก่อน ไม่รู้ว่า ออกกี่โมงนะ โอ้โหปลาขึ้นตัวเริ่มเลย เป็นไงเดฟกว้างใหญ่ไพศาล เหมือนทะเลเลยนะ อันนี้คืออัตราค่าบริการนะครับ มอเตอร์ไซค์50 บาท รถเก๋งปิกอัพ300น้ำใสมากเลย พอดีรอแพไม่รู้แพจะออกตอนไหนนะเรา คว้างเหยื่อเล่นๆกันก่อนนะครับเหยื่อสูตรมะขวิดถ้ากินก็กินเพราะเราเห็นปลามันขึ้นไงตัวมันเริ่มเลย ลองดูครับ เอาแค่คันเดียวก่อนขี้เกียจประกอบ โอเค ตกเล่นๆระหว่างรอแพออกนะ ติดกระดิ่งสักหน่อย โอ้ พื้น รอฟังเสียงกระดิ่งแล้วกัน เลย เอามาอีกคันหนึ่ง อันนี้เป็นเหยื่อหมัก นะลองดูไม่รู้ว่าสูตรไหนจะได้ผล ระหว่างรอแพออก ทีแรกว่าจะตกคันเดียว อดใจไม่ได้ปลามันขึ้นนะครับเราก็ไม่รู้ว่าปลาอะไร ลองดูเผื่อ โอเค ติดกระดิ่งทั้งคู่เลย ครับตอนนี้แพของเราก็กำลังออกเดินทางนะครับ แพขนานยนต์ช่วงนี้ก็จะไกลหน่อยนะครับไม่เหมือนช่วงที่เรามาเมื่อวานนี้ มอเตอร์ไซค์ค่าโดยสาร10 บาท วันนี้แพตรงนี้ ราคาค่าโดยสาร50 บาทสำหรับมอเตอร์ไซค์ ส่วนรถยนต์ รถเก๋งรถกระบะ300 บาท ตรงนี้ระยะทางก็น่าจะหลายกิโลอยู่ครับ ผมคิดว่าน่าประมาณไม่ต่ำกว่า7กิโล 7-8 กิโลหรืออาจจะถึง10กิโลก็ได้ หรืออาจจะถึง10กิโลก็ได้ครับ วัดระยะด้วยสายตา วัดระยะด้วยสายตา ใช้คุ้มเลยนะครับ รถมอเตอร์ไซค์คันนี้ อันนี้อีกสัมภาระ แล้วก็มาไกลนะเป็น100 กิโลเลยขับมา100 กว่าเลย เดี๋ยวขากลับอีกยังจะไม่รู้จะไปไหนเลยเนี่ย เดี๋ยวข้ามฝั่งนู้นก่อนเดี๋ยวตัดสินใจที ว่า จะ เลี้ยวกลับบ้านหรือว่าจะไปต่อ ข้ามฝั่งก่อนอยากนั่งแพข้ามฝั่งนะเพราะ เนฟไม่เคยนั่ง หลายกิโลแหละเป็น10 โลนะระยะทางผมคิดว่า โอเค ไปแล้วลุง ทางลงแพก็มีร้านค้านะครับ ขายก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่ง ไปเดินทางกันต่อ นี่นะครับถ้าหากเราเลี้ยวซ้ายก็จะไปน้ำตกห้วยแม่ขมิ้น เดี๋ยวเราจะดูป้ายกัน นี่นะครับหากตรงไป62กิโล อุทยานแห่งชาติลำคลองงู ตรงไปอีก100กิโลอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิตรงไปอีก117กิโลอำเภอสังขบุรี เอายังไงดี อ่ะ เดี๋ยวนะครับขอดูเส้นทางอีกที เนี่ยนะถ้าเกิดไปทางนี้เราก็จะออกไปทางเอราวัณผ่านน้ำตกห้วยแม่ขมิ้น อ่ะเดฟเดี๋ยวเราตรงไปดีกว่าเดี๋ยวให้เขาว่ากันอีกทีนะ ป่าไผ่ตลอดสองข้างทางนะครับอากาศเย็น บ้านผู้ใหญ่บ้านนะครับ ผู้ใหญ่นพรัตน์
ไม่ยังใส่มือแล้วไง เอาไปซอยนี้เหรอ
สรุปว่าไงนะน้ำมันไม่มีใช่ป่ะ
พี่ยังเข้าซอยเนี้ย
เมื่อสักครู่บอกไม่มีน้ำมันนะครับเราต้องไปหาอีกบ้านหนึ่ง และไปอีกมีหมู่บ้านไหมลุง
อีก10 กิโล
บ้านอะไร
บ้านผู้เตย
กี่กิโลนะ
10
10 กิโลเฮ้ยงั้นแล้วบ้านภูเตยมีน้ำมันหยอดเหรียญอะไรขาย
มี
อ๋องั้นเดี๋ยวไปภูเตยดีกว่าเดี๋ยวเราจะไปภูเตยอยู่แล้วถึง เราก็นึกว่าอีกหลายกิโล
อีก10 โล
อ๋อ10 กิโลเองโอเคขอบคุณลุงมาก
ไป
ขายดีไหมลุง
มี
ขายดีไหม
พอได้ขาย
อ๋อตรงนี้เขาเรียกบ้านอะไรครับเนี่ย
บ้านหมู่บ้านบางเมือง
ปากเหมืองอ๋อโอเคครับขอบคุณครับ
ศรีสวัสดิ์
อ๋อตรงนี้ยังเป็นอำเภอศรีสวัสดิ์อยู่
นี่แหละชุดนี้แหละ
อ๋อสุดนี้หมู่บ้านสุดท้ายของศรีสวัสดิ์ เหลืออีก10 กว่ากิโลครับเราเลยตัดสินใจไปเติมน้ำมันที่บ้านภูเตยดีกว่านะครับเป็นปั๊มใหญ่ ภูเตยไปทางนี้ไหมครับ
ไปทางนี้ครับ
อ๋อโอเคเฮ้ย
เจอได้ประมาณแล้วก็เดี๋ยวข้าง
อ๋อโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ ทองผาภูมิสังขบุรี ตรงนี้เป็นสวนสตอของชาวบ้านนะครับเพื่อนสตอเต็มเลยนี่ ซื้อสตอกลับไปนะ เบรกก่อนนะครับที่พวกเราขับรถกันมานะครับมาจาก แพขนานยนต์ มุ่งหน้าตรงมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะมาถึงตรงนี้3แยก หากเราเลี้ยวซ้ายนะครับก็จะไปอำเภอทองผาภูมิ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวานะครับจากแยกเราจะไปตามทางเส้นนี้นะครับ เราจะไปบ้านภูเตย อุทยานแห่งชาติ ลำคลองงู37กิโล เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวร48กิโลอุทยานแห่งชาติเขาแหลม64กิโล ไป เดินทางกันต่อโอ้เดี๋ยวน้ำมันเราใกล้จะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะต้องไปหาน้ำมัน ที่ใกล้ที่สุดก็คือหมู่บ้านภูเตยนะครับเพื่อจะเติมน้ำมัน แล้วก็จะไปต่อ เราก็ยังไม่รู้นะว่าจะยังไงจะกลับออกทองผาภูมิหรือว่า ไปเติมน้ำมันก่อนยังไงต้องเข้าบ้านภูเตยก่อนนะครับ เพื่อไปเติมน้ำมัน เดี๋ยวชะลอหน่อย นี่ดูต้นไม้ต้นนี้เดฟ เห็นไหมแสดงว่าอากาศที่เนี่ยโหชุ่มชื้นมากเลยครับดูพวกมอสพวก กล้วยไม้ต่างๆขึ้นเต็มต้นเลยครับ นี่นะครับหมู่บ้านภูเตยนะครับตำบลชะแล อำเภอทองผาภูมิ น้ำมัน เนี่ยตามทางเนี่ย
ห้วยเสือทุ่งนางควาน
อ๋อ
ทะลุทองผาภูมินู่น
ไกลไหมครับห้วยเสือหมู่บ้านห้วยเสือ
ก็ไม่ไกล
กี่กิโลครับประมาณ
50-60นี่
60แล้วถ้าเกิดไปออกทองผาภูมิมากี่กิโล
105 โล
โหไกลนะ105 โลนะ
ทางแยกไปเนกี้ลงไหนครับ
ทองผาภูมิ
ทางไหนดีกว่ากันออกทางหลังดีกว่าถ้าจะไปทองผาภูมิไปทางไหนดีกว่ากัน
ไปนี่ใกล้
ใกล้กว่าอ๋อ
ไปนี่ก็จะสุดคอนกรีตใช่ไหม
ครับ
เลี้ยวขวา ไปเรื่อยๆทะลุ
อืม
ปากทางนิคมนู่น
อ๋อไปออกนิคมอ๋อโอเคมีน้ำตกไหมแถวนี้
นี่
น้ำตกอะไรครับ
น้ำตกแม่ขมิ้นน้ำตก
อ๋อ ไม่น้ำตกที่ของหมู่บ้านเนี่ยภูเตยเนี่ยมีน้ำตกไหม
นี่แหละไปไอ้ ไปนี่มันจะมีป้ายบอกเลี้ยว อยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
อ๋อ
เขาเรียกชื่ออะไรวะ
น้ำตกอะไรอ่ะ
ผาสวรรค์
อ๋อน้ำตกผาสวรรค์เหรอ
ผาสวรรค์แต่อยู่โน่นไอ้น้ำตก
อ๋อ น้ำตกภูเตยอะไรมีไหมมันชื่อภูเตยอ่ะ
ไม่มีชื่อผู้เตยไม่มี
อ๋อไม่มีเหรอ โอเค ไปเดี๋ยวเราขับ รถเล่นในหมู่บ้านก่อนนะครับ ดูที่ว่ามีอะไรบ้าง ปั๊มน้ำมันเต็มเลย ครับบรรยากาศน่าอยู่มากนะครับหมู่บ้านนี้ เห็ดอะไรครับ
เห็ดไข่ค่ะ
ออกแล้วเหรอ
ออกจนจิตวายแล้วค่ะ
เอ้า
หมดแล้วนี่
เหรอ
อันโรยหมดแล้ว
เอาไปขายเหรอหรือว่าไงฮะ
เอาไปกินแล้วค่ะ
ระวังช้างป่า มีป้ายเตือนนะครับ บริเวณแห่งนี้ยังมีช้างป่าอยู่นะครับ เดี๋ยวเราต้องคอยดูให้ดีอุทยานแห่งชาติเขาพระอินทร์ อุทยานแห่งชาติลำคลองงูเลี้ยวขวานะครับแล้วก็มีป้ายบอกกาญจนบุรี ไปต่อ เขาปลูกหวายแซมต้นสัก ศูนย์การเรียนตชด.บ้านคิตตี้ล่าง28กิโล บ้านสวนลุงยีตรงไปทางบ้านคิตตี้นะครับ โรงเรียนบ้านทุ่งเสือโทนอันนี้ก็อยู่ที่คิตตี้ ทุ่งใหญ่นเรศวรตรงไปครับตรงไปทางคิตตี้ ผมจะไปบ้าน ห้วยเสือ นะครับเดี๋ยวจะขึ้นไปทางนี้นะครับ เลี้ยวซ้าย ไปเลย ตอนนี้เราก็อยู่ที่หมู่บ้านห้วยเสือแล้วนะครับ บ้านใหญ่เลยเนี่ย เราจะไปกินข้าวตรงไหน เดี๋ยวตอนนี้พวกผมกับพี่เดฟเดี๋ยวพักรถก่อน เราขับออกมาจากแพขนานยนต์นะแล้วก็มาหมู่บ้านภูเตย หมู่บ้านภูเตยเสร็จมาทะลุบ้านห้วยเสือ บ้านห้วยเสือเสร็จมาทะลุ บ้านเกิงกาเวีย ตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณใกล้ๆกับน้ำตกเกิงกาเวียนะเดี๋ยวแวะพักกินข้าวกันก่อนอันนี้ก็คือไม่รู้ว่าข้าวเช้าหรือข้าวกลางวัน เดี๋ยวท่านดูเวลาก่อนตอนนี้กี่โมงแล้ว เดี๋ยวเสร็จแล้วกินข้าวกัน เรียบร้อยเดี๋ยวเราก็จะ ตกลงกันว่าเราจะไปไหนต่อดีตอนนี้ก็เป็นเวลา 12:14 น.เป็นข้าวเที่ยงไปเลยนะรวมกัน โอเคเดี๋ยวจัดกินข้าวก่อน ชีวิตร่อนเร่กินปลากระป๋องข้างทางนะอนาถานะ <laughs> มีอะไรปลากระป๋องปลาทูเก่าๆ ไข่เจียวจากศรีสวัสดิ์นะ เดี๋ยวพวกเรากินข้าวเสร็จเดี๋ยวเราจะเข้าไป นะครับ จะไปตามป้ายนี้ ผมจะไปน้ำตกไดช่องทองนะครับ120 เมตร ไอ้ตรงนี้ทางนี้ก็คือ เส้นทางสามแยกนะครับ เส้นทางสามแยก น้ำตกเกิงกาเวีย ถ้าตรงไปก็จะไปอำเภอสังขบุรีย้อนกลับก็ จะไปอำเภอทองผาภูมิ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายไปตามทางเส้นนี้ เดี๋ยวเรารับประทานอาหารกลางวันกันก่อน ปลากระป๋องก็อยู่ได้เลยนะ <laughs> จะพกง่ายพกพาสะดวก ยุงมากเลยเพื่อนเลย ที่ยืนกินนี่ไม่ใช่อะไรนะ ยุงมันกัด เดี๋ยวผมจะพาไปดูน้ำตกไดช่องทองนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือน้ำตกไดช่องทองนะครับ อยู่เป็นบริเวณใกล้เคียงกับน้ำตกเกิงกาเวีย ก็เป็นน้ำตกที่ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าอยู่ในป่านะครับ ไปต่อ ครับตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าน้ำตกเกริงกระเวียนะครับอุทยานแห่งชาติ เขาแหลมเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชม เมื่อสักครู่นี้ได้เข้าไปชมน้ำตกไดช่องทองมาแล้วนะครับตอนนี้ เรามาดูน้ำตกเกริงกวาเวียกัน ครับพอดีแวะอุดหนุนสตอพี่เขาหน่อยนะครับ ข้างทางเส้นทางสังขะทองผาภูมิ มีมังคุดมีเห็ดเผาะ